สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูบนอีกสูตรแบบสี่ชุดเนาะเอาสี่ชุดเลย หาซื้อลอตเตอรี่กันไว้ก่อน ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลยประจำวันที่ หนึ่งทับเก้าทับหกเจ็ด กยแล้วนะ กันยาแล้วนะ <laughs> บน จับคู่สี่ชุด จับคู่ เราจะย้อนหลังดู หนึ่งสองสามงวด เลขที่ออกสามหกเจ็ด สามหกเจ็ด สามสามหก สองหนึ่ง เราจะใช้หลักแสนสองครั้ง หมื่นสองครั้ง โอ้เสียงรถ พันหนึ่งครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้ง บวกหกคงที่ นี่นะคะ เขียนแย่ขึ้นไปพูดว่านะ <laughs> หลักหน่วยเราจะใช้แสนพันหน่วย แสนหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง หน่วยหนึ่งครั้ง บวกห้าคงที่ มาเลย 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 เราจะยกสามบวกสามเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง เจ็ดหนึ่งครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้ง บวกหกคงที่ เท่ากับ สาม บวกเจ็ด บวกหก บวกห้า ได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้ว หกบวกสองเป็นแปด หกบวกสองเป็นแปดเป็นสิบหกหกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดเจ็ดบวกสามเป็นสิบได้หนึ่ง สอง สี่ชุดตรงสี่ชุดสี่ชุดตรงสามหนึ่ง จับคู่ สามสอง สี่หนึ่ง สี่สอง หลักร้อยเราผิดหลักร้อยเราคือหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ เอาสูตรนี้คือเก่า <laughs> ก็คือศูนย์ สี่หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่ง หกสี่หนึ่ง ได้มาแล้ว เรียกไปที่สี่หนึ่งนะคะ สี่สี่สี่ชุด เอาชุดเดียวเลยก็ได้ <laughs> แต่มันไม่แม่น ชุดเดียวก็ได้แต่มันไม่ถูก มันเสี่ยง สี่ชุด ลองดู ทำดูคือเข้าปั๊บปั๊บ <laughs> เอาจริงมันจะเป็นไงบ้าง เลขที่ออกก็คือ สี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่หนึ่ง ก็คือ สี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่หนึ่ง ล่างไปที่ สี่หก ใช้เลขแค่นี้แหละแสนสองครั้ง หมื่นสองครั้ง พันหนึ่งครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกหกคงที่นะคะ ขีดจืดมันนี้เลย แสนหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้งหน่วย บวกห้าคงที่นะคะ ขีดมานี่ สี่บวกสี่เป็นแปด ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ แปดบวกเจ็ด บวกสี่ บวกหกคงที่ สี่ บวกเจ็ด บวกหก บวกห้าคงที่นะคะ เท่ากับหกบวกสี่เป็นสิบ เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า มาที่ห้าบวกหนึ่งเป็นหก เลขหลักสิบ เลขหลักสิบ หนึ่งกับสอง ดับหมดเหลือสองตัวหนึ่งกับสอง นอกนั้นหลักสิบดับหมดเลย <laughs> ไม่รู้ว่าเลขดับเราจะแม่นขนาดไหน งวดที่แล้วมันเหลือแต่หกกับเจ็ดมาด้วยกันเฉยเลย งวดนี้เหลือหนึ่งกับสอง งวดก่อนมันเหลือสามกับสี่มันก็มาที่สาม กับสี่มาสี่ งวดที่แล้วมันมาหกนึกว่ามันจะมาตัวเดียวมันมาทั้งสองเลย ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปดบวกสี่เป็น เจ็ด แปด สี่ชุดตรง ย้อนหลังถูกหมดแต่เดินหน้าไม่แน่ <laughs> จับคู่ก็คือห้า เจ็ด ห้า แปด หกเจ็ด หกแปด หลักร้อยเราผิดได้งวดนี้ เพราะว่าหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสามเป็นห้า มาไม่ถึงแปด ถ้าบวกสามไปอีกมันจะได้แปด ถ้าจะเอาไปสี่หางมันก็เกินไปเนาะ ถ้าเอาไปสี่มันจะเข้าเลย ก็คือ นี่คือเอาไปคือตัวนี้ เอาไปที่สอง หกเจ็ด ห้าหกเจ็ด แปดหกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ด เดี๋ยวจะเอาสูตรเลขบน สามตัวลงให้อยู่ คลิปหน้า สามตัวสองตัวสี่ชุด สี่ชุด เลขที่ออกไปก็คือหกเจ็ด แปดหกเจ็ด ชอบตัวไหนก็จัดไปตามใจชอบนะคะ เลขที่ออกคือศูนย์เก้า ห้า แปดหกเจ็ด ล่างไว้ที่สองแปด เราจะพยายามไม่ใช้เลขเยอะเพราะว่ากลัวจะบวกผิด แสนสองครั้งหมื่นสองครั้ง พันหนึ่งครั้ง บวกหกคงที่ โอ้ยเขียนแย่ไปขึ้นไปพูดเนาะ แสน หน่วยบนบวกห้าคงที่ มานี่ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ เก้าบวกเก้าเป็นแปด บวกห้า บวกสองบวกหก คงที่ ตัวนี้ก็ศูนย์บวกห้า บวกเจ็ดบวกห้าคงที่ด้วยจ้า หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด เท่ากับหนึ่งสอง บวกหนึ่ง เป็นสอง ห้าบวกห้าเป็นสิบบวกเจ็ดแปดอีก มันมาเจ็ดแปดอีกเด้ เหมือนกันเลยกับตัวข้างบนนี่ จับคู่ก็คือหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองเจ็ด สองแปด มันล่างงวดที่แล้วเลย หลักร้อยของเราอาศัยตัวนี้แหละ <laughs> เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวก สามเป็นแปดแล้วเก้าสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่ง บวกสาม เป็นสี่ ไม่มีเลย มันจะมาแปดไหม เอาเจ็ดมีมีหกกับเก้าดิ เดี๋ยวนั้นสูตรใหม่ใหม่ต่างหากเนาะ ชอบตัวไหน เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็จับ หลักร้อยใส่เลยนะคะ หลักร้อยชนกันเยอะคือสามเก้า ที่ทำชนกันหลายๆสูตร เดี๋ยวจะเอาสูตร เลขเด่นลงอยู่ แต่ยังไม่ได้ลง ชอบสองเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนะคะ ชอบไหมคะ มันจะมาอีกไหมหนึ่งแปดนี่ สองแปดเลขสี่หาง จับไปเลย จัดไปเลย เลขแค่สี่หางจัดไปเลย ใส่หลักร้อยก็คือ เจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดสองเจ็ด สองหางพอเนาะ เก้าหนึ่งเจ็ดเลยเก้าหนึ่งเจ็ดนี่แหละชอบมาก เก้าหนึ่งเจ็ด แต่สี่หางนี่อย่าลืมอย่าพลาด จัดไปเลยแค่สี่หางออกซ้ำกันได้ แต่เลขสัญจรไม่อยาก จัดเท่าไหร่เพราะว่า เลขสัญจรนี้มัน มันมันอะไรอ่ะเขาจะเอาเลขใกล้ตัวมากกว่า นี่นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ นี่แหละเอาเก้าหนึ่งเจ็ดนี่แหละ ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะดูเป็นแนวทางนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เป็น ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า